ครับมาพอกับผมเสี่ยวปุ๋ยครับผมวันนี้พามาส่งรถครับนี่ รถกำลังมาหอดครับ สามสิบเก้าแรงครับผม คุณลุงมาส่งครับ นี่ครับมาหอดเรียบร้อยครับผม สามสิบเก้าแรงครับ จากลานพัฒนาการเกษตรครับผม โอ้สวยงามครับผมจะละ นี่ครับบ้านหลวงตาครับผม นะครับ อารมณ์ครับผมกระดังอารมณ์ครับโอ้งามขนาดครับมาฮอดบ้านหลวงตาโอเคได้ สีสันสวยงามครับ คันนี้ลูกค้าถือหวยความครับนี่เพื่อเรียกรถไว้ อันเจ็ดห้าห้าเจ็ดครับนี่เรียกท้ายมัน นี่ครับ พันหาครับผม แอล ซี เอส ใส่แล้วรวยนะครับ
ให้มันเกินร้อยหกสิบห้าสิบหกสิบไป เกินหา เราเครื่อง
ตัวนี้เป็นมีดที่ที่เฟิร์ดครับ
บ่คือแลน เอาปิกอัพมันเป็นแลนบ่แลน
สวยงามครับผม
แล้วเขาไปแลนกับสร้างมันขึ้น
ลูกค้าสนใจก็ติดต่อผมได้ครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับฮอตสิ้นเดือนนี้
เขาไปเฮ็ดให้ตลอดเด้อ
ทุกรุ่นนะครับ
เขาจะซื้อเรื่องมันไป ถ้าเขาไม่เฮ็ดให้
ตัวนี้ลูกค้าดาวแสนหนึ่งครับ
เออซื้อแต่น้ำมัน
ซอยดาวอีกแสนหนึ่งเป็นสองแสนครับผม
พอครบหนึ่งพัน
หัวลักหมื่นครับคันนี้เจ็ดหมื่นกว่าบาทครับ หัวเจ็ดหมื่นสี่ครับผมรายปี
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
นะครับหัวเดียวละสองพันครับผม
ไปซื้อน้ำมันมาจะมีสติ๊กเกอร์
คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก่าแล้วครับ
เต็มแล้วเป็นที่ที่รถมา
ครับ บ้านลูกค้าครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ